สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันเดียวเอ็นม้าแมวนะคะ ทุกท่านนะ ไม่มีเวลาเลยนะ คลิปเมื่อเช้าก็สวยสวยนะ วิวเมื่อเช้าสวยมากเลยนะ มันเป็นอ่า เหมือนกับอ่านี่นะ หมอกภูเขาอะไรเนี่ยหมอกเป็นหมอกนะ อยู่ใต้ภูเขาวงกลมสวยงามมากเลยนะ ทะเลหมอก ทะเลหมอกบ้านเราเรียกทะเลหมอกเนาะ เนี่ยนะคะ ทุกท่านดูนะคะ ตอนนี้ก็มีหมอกปกคลุมแล้วเนี่ยนะ ตอนนี้เวลาหกโมงเย็นนะคะ หกโมงเย็นของฮ่องกงนะคะ เนี่ยนะคะ เมื่อเช้าเนี่ยฝนตกก็หมอกลงนะสวยมากนะ ตอนนี้หกโมงเย็นนะคะ ดูเมฆหมอกควันที่ภูเขานะคะ อ่า ภูเขานะคะ ทุกท่านนะคะ อือหือ เหมือนฝนจะตกอีกแล้วนะคะ ดูนะทุกท่านนะ ดูหมอกนะคะ ให้ดูหมอกนะคะ โอ้โห ภูเขานะหมอก หมอกเริ่มลงนะคะ หมอกหรือฝนนะหมอกนะคะ หมอกนะคะ ฝนยังไม่มาเนาะ ทั้งเมฆทั้งหมอกนะคะ ดูนะคะ ดูนะคะเพื่อนๆนะคะ มีวิบไม่มีวิวมีอะไรนะคะ แล้วก็เอางี้เลยค่ะนะ ดูนะคะ สวยงามนะคะ ทะเลหมอกนะคะ โน่นด้านนี้ยังไม่มีนะคะ ด้านนี้นะคะเนี่ย ดูนะคะ โน่นฝั่งประเทศจีนนะคะทุกท่าน อันโน้นก็ตึกตำรวจนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ดูนะคะทุกท่านนะ ฝั่งฝั่งประเทศจีนนะคะ จีน แผ่นดินใหญ่นะ ตึกขึ้นเหมือนฮ่องกงเป๊บเลยนะคะ แต่ก่อนไม่มีอย่างนี้นะ เดี๋ยวนี้มีเยอะเลยเพียบเลยนะคะ เจริญมากๆเลยนะคะ ประเทศจีน ฝั่งประเทศจีนเจริญมากเลยตอนนี้นะ เนี่ยนะก็เหมือนอะไรเขาเรียกเหมือนอะไรนะ ฝาหอย เขาเรียกอะไรนะ หอยเชลล์ประมาณนั้นนะ เป็นหุบเขานะ เป็นหุบเขานะทุกท่านนะ ลองดูสวยๆนะคะ ดูวิวสวยๆเด้อนะคะ โน่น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  ทะเลหมอกนะคะ ดูด้านนี้ ด้านโน้นทะเลหมอกด้านนี้ก็สว่างนะคะ ดูด้านนี้ก็สว่างนะ ด้านนี้ก็สว่างนะคะ ทุกท่านสว่างนะคะโน้นด้านนี้ก็สว่างนะคะ มี ท้องฟ้านะคะ ก็สว่างขึ้นนะคะนะมี ละอองฝนหน่อยๆนะคะ เหมือนเกล็ดเหมือนเกล็ดละอองฝนนะคะสวยนะ มีแสงสว่าง มีดวงอาทิตย์สอดส่องขึ้นนิดนึงนะคะ ท้องฟ้านะคะ ท้องฟ้านะคะ ดูนะคะทุกท่านนะ นี่นะคะ ก็ขอจบคลิปจบไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้เด้อนะคะ ดูที่ทะเลหมอกกันนะคะ จบที่ทะเลหมอกกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ